สามสองหนึ่ง
เหมือนดาราท่านหนึ่งค่ะ วันนี้ Mc แหวนมาทำหน้าที่เป็นวิทยากรในการอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมพัฒนาทักษะใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน นวัตกรชุมชนดิจิทัล สร้างพลังการเรียนรู้เพื่อแบ่งปันสู่ชุมชน เก็บภาพบรรยากาศบางช่วงของการทำหน้าที่มาให้ชม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ อยากเป็นแรงบันดาลใจไม่ได้บอกว่าพี่แหวนเก่งที่สุด แต่อยากให้บอกว่าพี่แหวนเป็นคนคนหนึ่งที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ศูนย์ แต่ก็สามารถที่จะจับทางถูก แล้วก็สามารถที่จะหารายได้ได้ในหลากหลายรูปแบบ วิธีการยืนถูกต้องแล้วค่ะ ไหล่ตรง สายตามองนะคะ ไม่สูงจนเกินไปลดคอต่ำลงนิดนึง ยกไหล่แบบเบาๆ มือมีที่วางค่ะ ยกขึ้นมาในระดับประมาณเอว หยิบแบบเบาๆ อย่าจับจนเกร็งจนเกินไป ติดรอยยิ้มในการสื่อสารนะคะ ยืนหน้าตรง โอ้โห ทุกคนขาเท้าตรงมาก perfect ปรบมือให้น้องด้วยค่ะ รอยยิ้ม หนึ่ง สอง สาม และสวัสดีค่ะ เสียงปรบมือให้กับน้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเด็กเป็นวัยที่เรียนรู้ง่าย จะดัดเด็กก็ต้องดัดตั้งแต่เสียงในอาคารมันคุมไม่ยาก ในห้างมันคุมไม่ยาก แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นงาน outdoor เนี่ยค่อนข้างที่จะคุมยาก เพราะเสียงจะเหนื่อย ไมค์มันจะดูด เสียงบางครั้งมัน echo มันหรือว่าเขาเรียกมัน delay ระบบไมค์ในการพูดอยู่ตรงเนี้ย แต่เสียงวางอีกอนมาถึงเราอย่างเงี้ยค่ะ สักแป๊บหนึ่งแล้ว ใครเคยเป็นแบบนั้นมั่งเวลาทำหน้าที่จับไมค์ ใครเคยเคยรู้สึกว่าอึ๊บ เคยไหม พูดแล้วปรากฏว่าเสียงกว่าจะมาถึงเรา ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ ก็จะมีการหยิบตัวอย่างขึ้นมาให้เห็น หนูสุดยอดเลย หนูกล้าหาญเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลย เห็นไหม หนูกล้ามแข็งแรงเป็นมัดๆเหมือนกับฮักเลย เด็กก็จะรู้สึกว่าเกิดการเปรียบเทียบ แล้วก็เห็นภาพได้ง่ายๆ ตัววัยรุ่นนะคะ เขาก็จะเรียนรู้มาหลากหลายแบบ เขาจะรู้สึกว่าตำราเรียนไม่ใช่ทางเลือกหรือคำตอบเดียวของเขาเสมอ
ต้นด้วยพยัญชนะหอหีบสุภาพห้ามสับไว้คิดก่อนคิดก่อนหอหีบสุภาพสุภาพห้ามซ้ำตอบเซ็ตเพื่อนห้ามตอบซ้ำนึกไว้เลยเขียนไว้เลยพร้อมไหมคะพร้อมแล้วใครตอบก่อนเพื่อนหนูตอบว่าฮะหน้าได้ค่ะหน้าไหปลาร้าตอบแล้วค่ะหมูกป้าไม่เอาเอาเป็นจมูกป้าเอาภาษากลางวันนี้นะป้านะเออป้าตัดจอจานแล้วหอมออูกอหมูกนะภาษาใต้เลยเมื่อกี้ไหปลาร้านับหนึ่งค่ะหัวไหล่ของหัวขาหัวเข้าอนุยหลอดเลือดหลอดเลือดได้ค่ะฮะหัวคิ้วหัวคิ้วห่างคิ้วจบยาวไปอันอนุยหลอดอาหารเมื่อกี้มีหลอดหลอดเลือดหลอดอาหารนับหนึ่งค่ะหมอนหมอนรองกระดูกนับหนึ่งค่ะไอตัวเล็กหมอนรองกระดูกนับสองหัว เอาสุภาพไหมอาจารย์ว่าได้ไหมคะอาจารย์ได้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 หัวนมค่ะได้ หัวกะโหลกโอ้หัวกะโหลกนับหนึ่งไอตัวเล็กเหงือกได้โอ้เหงือกนับหนึ่งค่ะหลอดน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองไม่ใช่หลอดน้ำเหลืองหนังค่ะหนังกำพร้ารู้จักปะนักกว่าจะเป็นและเออหนังนับหนึ่งค่ะหนังนับสองค่ะหนังนับนับนับสามตอนนี้หนังนับสามค่ะอวัยวะทั้งภายในภายนอกขึ้นต้นด้วยหอหีบตัวค่ะหลังได้หน้าหลังเออหลังนับหนึ่งค่ะหน้าอกไรหน้าอกนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าเสียงปรบมือด้วยค่ะมาพี่เศร้ามาพึ่งอะชื่ออะไรคะ
ชื่อนาบค่ะ
นาบพี่นาบจดไว้หรือพี่นาบคิด
ไม่ค่ะ นึก
นึกนะนะคะก็ไม่ใช่รู้นี่ว่าเพื่อนตอบอะไรยัง
ค่ะ
โอ้ได้ยินดีด้วยค่ะพี่นาบท่านไป
ตรงพร้อมแล้วพูดค่ะ
สวัสดีครับ
เองก็จะเหมือนเป็นก้าวแรกแต่เหมือนวัยผู้สูงอายุเนี่ยเขาเองอาจจะไม่ใช่ก้าวแรกแล้วก็ในเรื่องของตัวการเรียนรู้เนี่ยอาจจะค่อนข้างยากแต่ก็ไม่ยากในการที่จะเริ่มต้น
จับไมค์นะคะ ต่อนะคะ ฟังน้องดีๆนะคะ เมื่อกี้เราเทสกันไปหนึ่งรอบตอนเราอยู่ด้านล่าง โอเคไหมคะ
นะคะพืชอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระกระหนึ่งสองสามสี่กระเทียมกระอะไร
กระเทียม กะเพรา
กระเพรา กระ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
กระถิน
กระถินกลับมาค่ะกระค่ะห้ามซ้ำค่ะช่วยทีตาหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดแปดแปดเก้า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 สิบสวัสดีค่ะเธอมาใกล้ๆกันค่ะจังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยคำว่านครนครนครปฐมนครนคร
ปฐม โลกนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
นครราชสีมา
นครราชสีมากลับมาค่ะ
นครพนม
นครพนมค่ะ
นคร
นคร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 ขึ้นต้นด้วยนครหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าและสิบลงค่ะมากาทั้งสองคนจับมือกันค่ะจับมือกันเมื่อนางกำลังประกวดเออ
ได้และนำไปลองปรับประยุกต์ในรูปแบบของตัวการนำเสนอของตัวเองในโอกาสต่อไป มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยเดี๋ยวเราจะเจอในส่วนของตัว part ของทางช่วงเย็นกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของตัวมุมกล้องในเรื่องของตัวการถ่ายควบคู่กับน้องๆช่างภาพเพิ่มเติมด้วยเช่นกันสำหรับบรรยากาศยามเช้าพี่แหวนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
รับฟังภาคของทฤษฎีไปเรียบร้อย พี่แหวนก็มีการแบ่งกลุ่มผู้เข้าร่วมอบรมให้ได้ลงมือปฏิบัติจริง แต่ต้องเจอฝนเป็นอุปสรรคของการผลิตชิ้นงาน สมาชิกแต่ละกลุ่มก็ไม่ละความพยายาม จนสามารถทำงานได้สำเร็จเป็นที่น่าพอใจ การทำหน้าที่วิทยากรในวันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี